แปดคำใช้คู่คำช่วยกะจำไว้ช่วยได้เยอะเลย มาดูกันที่คู่แรกเลยนะ คู่แรกที่ใช้คู่คำช่วยกะก็คือ คู่ของชอบหรือว่าเกลียด เวลาเราบอกว่าชอบอะไรเกลียดอะไรนะ นั่นก็คือคำว่าสุคิสุคินะคะสุคิที่แปลว่าชอบ อย่างเช่นเราต้องการจะบอกว่าชอบอะไรดีนะ ชอบหมานะคะ ชอบหมานะ หมาก็คืออินุอินุกะสุกิเดสอินุกะสุกิเดสนะคะอินุอินุก็คือหมานั่นเองนะ ใส่สิ่งที่ชอบเข้าไปข้างหน้านะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่ใส่ไปได้หมดเลยนะคะ ที่เป็นคำนามนะ ตามด้วยกะสุกินะคะ ก็คือชอบหมานะคะประโยคนี้คือชอบหมาอินุกะสุกิมาดูคู่ของมันที่ให้ความหมายตรงกันข้ามนะ ก็คือคำว่าคีไลคีไลที่แปลว่าเกลียดหรือว่าแปลว่าไม่ชอบอ่ะอย่างเช่นแบบว่าไม่ชอบผักนะแบบใครที่ไม่ชอบกินผักก็สามารถใช้ได้ยาไซกะคีไลยาไซกะคีไลทำเป็นรูปสุภาพก็ใส่เดสเข้าไปยาไซกะคีไลเดสยาไซกะคีไลเดสก็คือไม่ชอบผักนะเกลียดผักไม่ชอบผักนั่นเอง คู่ที่สองนะ คู่ที่สองก็คือคำว่าเก่งกับไม่เก่งนะ เป็นคู่ความหมายตรงกันข้ามกันอ่ะมาดูคำว่าเก่งคำว่าเก่งภาษาญี่ปุ่นก็คือโจสึโจสึนะคะโจสึก็คือเก่ง เช่นเราบอกว่าเก่งภาษาอังกฤษเอโกกะโจสึนะคะเอโกกะโจสึนะคะคือเก่งภาษาอังกฤษนั่นเองเอโกนะคะเอโกก็คือภาษาอังกฤษ ต้องการจะทำเป็นรูปสุภาพก็เหมือนเดิมใส่เดสเข้าไปเอโกกะโจสึเดสนะคะใส่เดสเข้าไปเพื่อเพิ่มหางเสียงเพิ่มความสุภาพให้กับประโยคนั่นเอง คู่ของมันก็คือไม่เก่งนะไม่เก่งก็คือเฮตะเฮตะนะคะเฮตะก็คือไม่เก่งอย่างเช่น เอาคำเดิมแล้วกันเนาะไม่เก่งภาษาอังกฤษเอโกกะเฮตะเดสเอโกกะเฮตะเดสนะคะไม่เก่งภาษาอังกฤษ หรือเราจะใส่อะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่เก่งไม่ถนัดไม่ถนัดเรื่องอ่าไม่เก่งเรื่องการทำอาหารนะคะก็สามารถใส่ได้เรียวริกะเฮตะเดสนะคะซึ่งเวลาคนญี่ปุ่นก็ใช้นะคำว่าเก่งกับไม่เก่ง ส่วนใหญ่ถ้าพูดคำว่าโจสุนะที่แปลว่าเก่งเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ชมคนอื่น พูดถึงคนอื่น ชมคนอื่น แต่ถ้าพูดคำว่าเฮตะเฮตะที่แปลว่าไม่เก่งเนี่ยส่วนใหญ่จะพูดถึงตัวเองนะคะ อันนี้คือสไตล์ที่เวลาเขาใช้คำว่าโจสุกับคำว่าเฮตะนะคู่ที่สามก็คือคู่อิมัสที่แปลว่ามีหรืออยู่กับอาริมัสที่แปลว่ามีนะสองคำนี้เนี่ยความหมายค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะ แต่ว่าวิธีการใช้จะต่างกันอ่ะอิมัสอิมัสเนี่ยแปลว่ามีหรืออยู่นะใช้กับคนหรือสัตว์นะใช้กับคนหรือสัตว์นะสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองก็คือคนหรือสัตว์อ่ะอย่างเช่น เราบอกว่าอ่ามีพี่น้องกี่คนนะคะเคียวไดกะนันนิงอิมัสกะเคียวไดกะนันนิงอิมัสกะเคียวไดก็คือพี่น้องนะพี่น้องเป็นคนใช่ปะนะนันนิงนะคะนันนิงก็คือกี่คนอิมัสนะคะอิมัสก็คือมีนะคะมีนะคะเคียวไดกะนะใช้คู่คำช่วยกะ 何人いますかมีพี่น้องกี่คนเหรอคะ ส่วน ありますありますจะใช้กับสิ่งของสถานที่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่คนแล้วก็ไม่ใช่สัตว์นะอ่าอย่างเช่นเราบอกว่ามีรถอ่ามีรถคุรุมะก็อาริมัส คุรุมะก็อาริมัสนะคะคุรุมะแปลว่ารถยนต์ตามด้วยคำช่วยกะตามด้วยอาริมัสแปลว่ามีรถยนต์คำที่เจ็ดนะคือคำว่าวาคาริมัสวาคาริมัสที่แปลว่าเข้าใจนะ อันนี้เนี่ยไม่ได้มาเป็นคู่นะ แต่ว่าก็ใช้คู่คำช่วยกะเหมือนกัน อย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะถามว่าเข้าใจภาษาอังกฤษไหมคะนะคะก็คือรู้ภาษาอังกฤษไหมนั่นเองวาคาริมัสแปลได้ทั้งรู้แล้วก็เข้าใจนะคะอ่าแล้วก็ถามได้เลยว่าเอโกะกะวาคาริมัสกะ เอโกะกะวาคาริมัสกะก็คือเข้าใจภาษาอังกฤษไหมคะเอโกะก็คือภาษาอังกฤษ ใส่สิ่งที่เราต้องการจะถามว่าเข้าใจไหมไปข้างหน้า ตามด้วยคำช่วยกะ ตามด้วยวาคาริมัสกะเอโกะกะวาคาริมัสกะเข้าใจภาษาอังกฤษไหมคะ แต่ถ้าเราต้องการจะทำเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ก็ตัดคะออกเนาะตัดข้างคะข้างหลังออก ก็จะเหลือแค่เอโกะกะวาคาริมัสก็คือเข้าใจภาษาอังกฤษคำที่แปดนะก็คือคำว่าเดคิมัสเดคิมัสที่แปลว่าสามารถหรือว่าแปลว่าทำได้อ่ะอย่างเช่นเราต้องการจะถามใครว่าอ่าทำอะไรได้หรือเปล่านะ อย่างเช่นอ่าทำอาหารได้หรือเปล่านะแล้วก็ใส่ไปว่าเรียวริกะเดคิมัสกะ เรียวริกะเดคิมัสกะเรียวรินะคะเรียวริแปลว่าอาหารนะตามด้วยคำช่วยกะตามด้วยเดคิมัสกะนะคะคือทำได้หรือว่าแปลว่าสามารถเนาะสามารถทำอาหารได้หรือเปล่าคำว่าเดคิมัสเนี่ยนอกจากจะแปลว่าสามารถหรือว่าแปลว่าทำได้แล้วเนี่ยยังแปลว่าเสร็จแล้วได้ด้วยนะอ่าอย่างเช่น เราต้องการจะบอกว่าห้างใหม่เนี่ยทำเสร็จแล้วนะห้างใหม่นะทำเสร็จแล้ว新しいデパートができました新しいデパートができましたห้างใหม่เนี่ยทำเสร็จแล้วนะคือห้างใหม่เสร็จแล้ว หรือถ้าสมมุติเราต้องการจะถามใครว่าเตรียมตัวเสร็จหรือยังนะ หรือถามว่าพร้อมแล้วหรือยังนะ ก็สามารถใช้คำนี้ได้ 準備ができましたか準備ができましたか準備นะคะ 準備ก็คือการเตรียมตัวนั่นเองนะคะเดคิมาชิตะก็คือเสร็จแล้วหรือยังนั่นเอง เตรียมตัวเสร็จแล้วหรือยังนะคะ พูดง่ายๆก็คือบางทีภาษาไทยเราก็จะพูดว่าพร้อมแล้วหรือยังนะ เตรียมตัวเสร็จแล้วหรือยัง พร้อมแล้วหรือยัง 準備ができましたかใครที่อยากจะติวสอบ เอ็น ห้า นะ แต่ว่ายังสับสนในเรื่องของคำช่วยนะคำช่วยเดะคำช่วยนี้เนี่ยต่างกันยังไงนะ บางรูปประโยคมันก็ใกล้เคียงกัน เอ๊ะ มันต่างกันยังไง ยังสับสนอยู่ อกรรมกริยาสกรรมกริยาก็ปวดหัวนะ มีหลายตัวซะด้วยนะ ถ้าแบบว่าเราจำแบบว่าโดยที่ไม่มีเทคนิคการจำเลยเนี่ย มันอาจจะดูเหมือนเออยาก อาจจะใช้ มันต้องใช้ memory เยอะนะคะ ก็สามารถมาฝึกกันได้นะ เพราะว่าในคอร์สนี้เนี่ย คอร์สติวสอบพิชิต เอ็น ห้า นะคะ นอกจากเราจะไปตะลุยข้อสอบกันแล้วเนี่ย ก่อนที่จะพาไปตะลุยข้อสอบฝึกทำข้อสอบจริงเนี่ยเราก็จะมีสรุปนะในเรื่องของคันจิแล้วก็ไวยากรณ์ให้ก่อน ติวให้แบบกระชับนะแบบกระชับ พร้อมกับเทคนิคการจำที่จะทำให้เราสามารถจำได้เร็วขึ้นแล้วก็จำไม่ลืมนะ ก็นะคะหลังจากนั้นก็จะพาไปฝึกทำข้อสอบจริง แล้วก็อธิบายนะว่าเอ้ยแต่ละข้อทำไมถึงเลือกข้อนี้นะ ใครสนใจนะตอนนี้ก็มีราคาโปรโมชั่นให้จากปกติ หกพันเก้าร้อย นะ แต่ว่าพิเศษโปรโมชั่นให้เอาไปเลยเหลือเพียง สามพันเก้าร้อย เท่านั้นนะ สามพันเก้าร้อย จากปกติ หกพันเก้าร้อย ใครที่สนใจนะก็สามารถทักมาทาง inbox ได้นะ เดี๋ยวจะแชร์ลิงก์นะคะที่คลิกแล้วมันพาเข้าสู่ inbox ให้นะคะ แชร์ให้ข้างล่าง โอเค วันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่าดูมาฝากกันเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จ้าเน บ๊ายบาย